ถือกล้องส่องรถ อี พี ที่ สิบห้า นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ โปรโมชั่นมีอะไรบ้างสำหรับคุณนะครับ ติดตามได้ครับกับถือกล้องส่องรถ อี พี นี้ครับ ตอนนี้ผมกำลังอยู่กับ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ อี นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองครับ ราคาคันนี้นะครับ ต้องขอแจ้งก่อนว่าตอนป้ายแดงเมื่อ ห้า ปีที่แล้วราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ วันนี้ผมขายอยู่เพียง หกแสนแปดพัน บาท ราคาหายไปเกือบ สองแสน บาททีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับ ติดตามได้กับคันนี้เลยนะครับ คันนี้เป็น Revo ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ กระจังหน้าตัวนี้ไม่ใช่กระจังหน้าเดิมนะครับ เป็นกระจังหน้าตัวใหม่นะครับ แต่ผมเปลี่ยนให้ครับ เป็นกระจังหน้าของตัว ROCCO นะครับ มีความหล่อ มีความสวยงามทีเดียว ไฟหน้า Halogen Multi Reflector นะครับ กระจังหน้า Cross Back ตัดสีดำแบบนี้เลยนะครับ นี่ทำให้รถดูมีมิติ มีความลงตัวทีเดียวนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบนี้นะครับ ดูเม็ดสีคันนี้นะ เม็ดสีเงาๆแบบนี้คือแสดงว่าเป็นเม็ดสีเดิมๆเลยนะครับ ตะเข็บรถสวยๆ ประวัติรถดีๆแบบนี้เลยฮะ นี่ฮะไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนครับ ดูครับ ร่องรอยถลอกของตัวตะเข็บยังอยู่เลยนะครับ แสดงว่ารถคันนี้ไม่มีการเก็บสีกระจังหน้ามานะครับ มาดูในส่วนของล้อมั่งครับ ล้อนี้เป็นล้อสเปคโรงงานเลยนะ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ รัดมาด้วยยางกู๊ดเยียร์นะครับ สวยๆ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้งานกันยาวๆทีเดียวครับ มาดูออปชั่นของคันนี้บ้างครับ นอกจากตัวบันไดข้าง เป็นตัวบันไดข้างโรงงานแล้วนะครับ ความสูงของตัวนี้นะครับ ก็สูงเทียบเท่ากับ Fortuner เลยทีเดียวนะครับ ในด้านของไฟเลี้ยวก็เป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างเป็น แอล อี ดี สามารถพับเก็บได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับ คิ้วกันศาสตร์ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูของในส่วนของประวัติรถกันบ้าง ซึ่งเป็นส่วนที่รถมือสองจำเป็นต้องดูครับ ไม่ดูไม่ได้เพราะเราไม่ได้ขายรถป้ายแดงนะครับ เราขายรถมือสองเพราะฉะนั้นสภาพรถต้องเป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องสนใจมากที่สุดฮะ มาดูครับ ร่องรอยเม็ดอาร์ครอยตะเข็บรถนะครับ รอยเม็ดอาร์คต่างๆ ก็ยังอยู่เดิมโรงงานนะครับ ไม่มีร่องรอยของการทำนะครับ ถ้ามีการทำเกิดขึ้นนะครับ เม็ดอาร์คตัวนี้จะไม่อยู่แบบนี้นะฮะ ในด้านของห้องโดยสารด้านตอนที่สองนะครับ ก็มีความกว้างขวางนั่งสบายนะครับ ตอบโจทย์สำหรับรถครอบครัวทีเดียว ไม่ว่าเป็น head zone leg zone เหลือๆเลยครับ มาดูเม็ดอาร์คบ้างครับ ในด้านของตอนที่สองนะครับ ก็ยังอยู่เดิมโรงงานหมดเลยนะ นี่ อ่ะ ราคา หกแสนแปดพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์แน่นอนครับ จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นสำหรับคันนี้นะครับ มาดูด้านหลังของตัวนี้ครับ คันนี้เป็นตัว E นะ เป็นตัว E Revo Hilux สัญลักษณ์อยู่เดิมหมดครับ ไฟเบรกดวงที่สามยังอยู่เดิม บันไดข้างก็เป็นของเดิมๆนะครับ เดิมแม้กระทั่งแม็กไลเนอร์ก็จะยังเป็นแม็กไลเนอร์เดิมๆนะครับ ดูร่องรอยของเสาหลังนะครับ เสาหลังก็ไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนทั้งสิ้นนะครับโอเค รถคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่คุณภาพดีอีกหนึ่งคัน ซึ่งเราอยากจะแนะนำนะครับ เดี๋ยวไปดูออปชั่นภายในของ Revo ตัว สองจุดสี่ อี คันนี้ว่าเขาให้อะไรมาบ้างฮะ โอ้โหเครื่องนิ่มมากนะครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ คันนี้ออปชั่นของตัว Revo นะครับ ข้อดีของ Revo นะครับ คือน้ำหนักพวงมาลัยผมชอบมาก พวงมาลัยน้ำหนักดีมากนะครับ มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้นะครับ กระจกข้างสามารถพับเก็บได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ในส่วนของ Information นะครับ ก็สามารถมีจอแสดงผลเรื่องเกี่ยวกับ ประตูเปิดปิด หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับอัตราน้ำมันอัตราการเร่ง ก็ดูได้ที่ Information เลย คันนี้พิเศษเลยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ห้า สปีดนะครับนี่ฮะ มีโหมดขับขี่เพิ่มมาอีกสองโหมด เป็นโหมดของ Eco Mode กับ Power Mode ด้วยนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ ก็เป็นเบาะผ้านะครับ สีน้ำตาลนะครับทำให้รถดูมีความหรูหรา มีความ luxury มากขึ้นนะครับ ในด้านของคอนโซลหน้านะครับ ก็มีตกแต่งมิเลเนียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ วิทยุหน้าจอ สอง ดินนะครับ หน้าจอ ห้าจุดเจ็ด นะครับ สวยๆนะครับ แอร์เป็นแอร์มือหมุนอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องบ้างนะ ห้องเครื่องตัวนี้ได้รับความนิยมมากครับ มีมีข้อดีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาถึงจุดขายของ Revo อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวห้องเครื่องนี่เองครับ ห้องเครื่องตัวนี้เป็นรหัสเครื่อง หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี นั่นเองนะครับ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ลิตรดีเซลนะครับ จับคู่กับตัว VNTurbo นะครับ ขับเคลื่อนด้วยเกียร์ออโต้ ห้า สปีดนั่นเองครับ คันนี้ระบบความปลอดภัยมีมาให้ครบเลยครับ ไม่ว่าเป็นในด้านของเบรก เอ บี เอส ในล้อหน้านะครับ ดัมเบรกในล้อหลังนะครับ แล้วก็นี่ฮะ เอ บี เอส ทั้ง สี่ ล้อเลยนะครับ ประวัติรถสวยงามดูนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีการไขการแกะแค่แกะเกาทั้งสิ้นไม่มีร่องรอยถลอกนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนเปลี่ยนฝากระโปรงมาทั้งสิ้นในด้านคานหน้าดูตัวประกบคานนะคานซ้ายกับคานขวากับคานคานหน้านะครับ ก็น็อตตัวประกบคานก็ไม่มีร่องรอยการขันทั้งสิ้นนะครับ ต้องถือว่าสัญลักษณ์ของ Revo คันนี้ที่คนเล่นรถกันเขาให้สมญานามเลยว่าอึดถึกทนอันนี้สามารถตรวจสอบได้เลยนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองของ Revo นะฮะถ้าไม่ขับแบบกระโชกโฮกฮากนะ ขับแบบปกติธรรมดาคนทั่วไปขับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า กิโลลิตรเลยนะครับ แล้วข้อดีของ Revo อีกอย่างหนึ่งนอกจากจะเป็นกระบะสี่ประตูแล้วนะครับ ความนุ่มนวลของ Revo นะครับ ถ้าคนที่มีการบรรทุกของด้านหลังเนี่ยถ้าบรรทุกเกิน ห้าสิบ กิโลหรือ ร้อย กิโลขึ้นไปจะมีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น แต่ข้อเสียมันก็มีนะฮะ ข้อเสียถ้าขับรถเปล่าๆแบบนี้นะครับ Revo ช่วงล่างจะมีความกระด้างนิดนึง เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องไม่แปลกแม้กระทั่ง Fortuner ก็ยังกระด้างเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการรถที่บรรทุกด้วยโดยสารด้วยนะครับ Revo คันนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับแบบตัว Revo ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เราเปลี่ยนกระจังหน้าให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ราคาค่าตัวคันนี้อยู่ที่ หกแสนแปดพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีหรือไม่มีเครดิตสามารถจัดฟรีดาวน์ได้ครับ จะผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ แล้วเรายังช่วยผ่อนอีก สอง งวดเต็มๆครับ ฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบ วันครับ ฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบไม่มีค่าใช้จ่ายลูกค้าต่างจังหวัด เรามีบริการไฟแนนซ์จัดถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านครับ วันนี้ถือกล้องส่องรถขอแนะนำคันนี้ไว้ครับ ใครที่มองหารถเที่ยวสงกรานต์ปีใหม่ที่กำลังจะถึงนี้ คันนี้ห้ามพลาดครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ